จะไม่ออกนะครับ ก็เลยอยากเออ
ระบายของก่อน
ก่อน ก่อนไปน่าจะแบบ โละของออกให้หมดก่อนนะ
เออ
ใช่แต่ส่งฟรีครับ แต่ราคาก็ปกติ
ใช่ มีแต่แจ่มๆแน่นอนครับผม โอเคไหม ได้หรือเปล่า
อ่า นี่นะครับ ผมปักให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ข้างบนนี้นะทุกคน
นี่นะ
นี่ปักให้เรียบร้อย
น้องเขียว
โชว์รองเท้าคู่ใหม่หน่อยได้ครับ
เอ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดตัวแรกเลยนะครับเกณฑ์การซื้อเสื้อก็คือ
้ย อ่ะ
พิมพ์ชื่อตามด้วยพารามานะครับ
อ่า
พิมพ์ชื่อตามด้วยพารามา แล้วก็เดี๋ยวเราจะใครได้แล้วก็จะให้แคปกดหนึ่งนะครับ
อ่า
หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์นานก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนิดหน่อยเนาะ
ใช่ บางตัวเราอาจจะประมงครับทุกคนประมงก็คือใส่ชื่อพร้อมพาราบิดข้างละสองศูนย์
อ่าบางตัวเราอาจจะประมง อืมบีครั้งละสองศูนย์บาทนะครับ
นี่ อ่าถ้าเราปิดก็คือจะให้กดหนึ่งถ้าพารามาก่อนเลขหนึ่งก็จะนับต่อครับทุกคน
ใช่อ่า ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน อ่า มาเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกกันเลย
อ่า
เริ่มตัวแรกกันเลยพี่แทน เอาแบบตัวสวยๆไป
อ่า จัดไป
ไหนๆช่วงนี้ก็แบบมีแบบ
จัดไปใครรอ
เออ หน้ารงหน้าร้อนเอาหน้ารงหน้าร้อนก็เหมาะกับเสื้อผ้ารงผ้าร่มแล้วกันครับ
เออ เออ เออ
ผ้ารงผ้าร่ม
สีผม
สีผมนี้เหมาะกับแทนมากนี่
เดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผม
อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเลยเป็นผ้าร่มนะคะพี่
อ่านนะ
ตัวนี้เป็นผ้าร่มของอรดอนะ
เออ เออ
บอกเลยนะว่าร้านเราเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ แล้วเรา
อ่ะ ตัวนี้เป็นไซส์ L นะ ไซส์ L สีกรมแบบนี้ เป็นผ้าร่มข้างในเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่
บอกเลยว่าใส่แล้วกันร้อนได้ดีมากตัวนี้นะ
อุปกรณ์ครบครับผมซิปหน้าผ้าบอกซิปหน้าผ้าร่มงานแถบ
อืม ครบครับ ซิปหน้าผ้าร่ม งานแถบของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่
คือ
แล้วใส่แล้วแบบเท่มาก
ครูพระ
ไม่ใช่ครูพละก็ใส่ได้อืม
ใช่ แบบ คือแบบสวยอ่ะคือแต่งตัวง่ายคือแต่งตัวง่ายใช่
แล้วเป็นซิปหน้าแบบนี้ด้วยนะ บอกเลยว่าราคาเนี้ยถูกมาก
แล้ว
อ่ะ เปิดประเดิมให้ตัวแรกเลยที่พี่แทนขายห้าเก้าศูนย์ได้ไหม
อ่า ได้ครับพี่บอล
อ่ะตัวแรกใครรับพิมพ์ชื่อตามด้วยพารามาเลยครับห้าเก้าศูนย์ครับผม
ห้าเก้าศูนย์ครับผมสวยมากตัวนี้ไม่ได้เปื้อนนะ
ตัวนี้ไซส์ L นะ ตัวนี้ไซส์ L
สภาพกริบมากครับเก่าส่งคืนผมบอกเลย
ใช่ตัวนี้ใหม่มากจริงๆพี่
หน้าพาดร่มครับผม
อ่ะ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลยผ้าร่มตัวนี้ อ่ะ เปิดประเดิมให้เลยห้าเก้าศูนย์
นั่นนั่น
ส่งให้ฟรีด้วย
ส่งฟรีไม่คิดตังค์
กระตุกไหม
เดี๋ยวด้วยไม่นะ
ตกใจเมื่อกี้มัน
อ๋อ วันนี้ปาล์มไม่อยู่หรอครับ ปาล์มกำลังทำกับข้าวอยู่ครับพี่ปาล์มกำลังทำกับข้าวอยู่
เออเชฟวันนี้เป็นเชฟ
อ่ะ ตัวนี้ใครรับพิมพ์ชื่อตามด้วยพารามได้เลยนะครับ
ห้าเก้าศู
ห้าเก้าศูนย์พอเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่
นย์
แล้วเป็นแถบแบบนี้เลย สวยมาก
งานแผ่ผ้าร่ม
ผ้าร่มแบบนี้นะครับ
ทุกอย่างครบครับ
ทุกอย่างครบครับพี่ จริงๆเราแบบอยากจะ ขายของให้หมดก่อนบวชครับ
ได
เราก็จะพยายามมาขายทุกวันให้จนกว่าจะหมดอ่ะพี่
้
ตัวเนี้ย สวยมาก ใหม่มากเลยนะ
สี่แปดยาวยี่สิบเก้าครับไซส์ L
สี่แปดยาวที่เก้าตัวนี้นะครับ ใครรับพิมพ์ชื่อตามด้วยพาราไม่ลือ
สวยจัง
ฟอร์ดกดตะกร้าไหน ฟอร์ดตะกร้าไหน ฟอร์ดตะกร้าเสื้อสวย อ๋อไม่มีตะกร้าครับตัวนี้ต้องพิมพ์ชื่อตามด้วยพารา
เออ
แล้วก็ส่งไปทางตรงนี้เลยนะ
อ่า
นี่ สวยมาก
มาใครจะเปิดบินนะครับผมสวยมาก
อ่าใครจะเปิด ใครจะเปิดบิลให้วันนี้ครับ
จึ้งจึ้งครับจึ้งจึ้ง
จึ้งๆเลยตัวนี้สวยมากเลยนะพี่ สวยสวยจริงตัวนี้เอาไปห้าเก้าศูนย์พอ
ห้าเก้าศูนย์เรื่องเนี้ยครับทุกคน
ห้าร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้เป็นผ้าร่มของอรดอนะพี่แถบแบบนี้เลยสวยมากจริงๆอ่ะ
เออใส่สบายมาก กันแดดกันลมกันฝนได้หมดเลยครับ บอกอกสี่แปดยาวยี่สิบเก้าครับ
สี่แปดยาวยี่สิบเก้าครับตัวนี้
ไซส์ L ครับผ้าร่มงานแถบอย่างนี้ตรงนี้เป็นปักไม่
อืม อุ้ยแล้วสวยมากเลยนะ
ลอกแน่นอนกับผ้าร่มนี้พี่
สวยมากตัวเนี้ยดูดีมาก
ใช่ หล่อมาก
ใครรับตัวนี้ไปเลยห้าร้อยเก้าสิบบาทพอห้าเก้าศูนย์นะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่ะพี่พีทมาแล้วครับผม
เออมาแล
โอ้ย หลังจากหลัง้จากที่แม่ไลฟ์นานนะพี่มันก็ตื่น่เต้นตื่นเต้นนิดหน่อยเนาะ
ว ใช
อ่ะพี่พีทห้าเก้าศูนย์ขอบคุณมากครับผมพี่พีทแคปแล้วกดหนึ่งให้ผมหน่อยนะ
ครับ เอ อเข้าจอเข้าใจอยากได้แบบไหนคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยครับผมอุ้ยกูพูดถึงพ่อค้าเลยวะ
โอ้ย เหมือนเลยไหม
อืม
จริงๆเราต้องต้องขายให้หมดนะพี่แทนเพราะว่าใกล้จะบวชแล้วเราต้องต้องเตรี่ยมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพอบวชเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็มีทุเรียนอะไรอย่างงี้อีกเออใกล้แล้วใกล้หน้าแล้วอ่าเรียบร้อยขอบคุณมากครั
อ่าครับผม ใช เออ เรียบร้อย เอฟได้แล้วส่งไปทางไหนครับคุณฟอร์ด
บ นี่ส่งไปทางนี้เลยครับที่ผมปักหมุดให
น้องน้ำเขียวนะครับผม
้
นี่นะ
หรือว่ามันต้องเอานี้ออกวะแทน ออกไหม
มันมึงกลัวไหมล่ะ
ไม่กลัวคนมันน้อยอ่ะ
อ่าได้
อ่ะลอง
ได้กูต้องออกอีกก็ได้
เอออ่ะออกเอง
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ มีพี่กดแคปเรียบร้อย
อ่ะตัวนี้นะครับ ห้าเก้าศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วอ่ะวันนี้เป้าหมายของผมขออ่ะสิบตัวพอเออ
เออ
เดี๋ยวพอไลฟ์พอไลฟ์ขายเสื้อเสร็จเมาเมาเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังด้วย
เออ
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน อ่ะ
เรียบร้อย
อยากได้สีไหนแบบไหนบอกมาได้เลยนะครับแล้วก็ไอช่วงนี้หน้าร้อนใช่ไหมครับเสื้อเราก็ไม่ได้แบบ ไอรอบนี้ไม่ได้สั่งมาหนามากนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็คือจะเอาพวกผ้าร่มมาเยอะมากกว่าครับใช่แล้วก็พอดีพอดีว่าใส่ออกข้างนอกให้มันกันแดดกันลมกันอะไรได้อยู่
เออ ใช่ ผ้าร่มผ้าวอน อืม เอางานถุงไหมงานถุงไหม
อ่ะงานถุงได้พี่แทนอ่ะงานถุงมา
เออ
สุ่มๆดูสิ
อ่ะไอ้นี่เลยนอกอนอกอ
สุ่มๆดูสิมา อ่ะนอกอพี่แทนเปิดให้หน่อยพี่แทนเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง
ต่อตัวต่อไปพี่ทุกคนมาแล้วครับ
อืมแป๊บหนึ่งนะครับ
ดูยังไม่เปิดนอกอครับ
นอกอครับนอกอ
นี่ มาลุ้นกันเป็นไซส์อะไรเพราะผมยังไม่รู้ว่าเป็นไซส์อะไร เอิม
อ่า
นี่เป็นผ้าวอร์มนะทุกคน
โอ้โหน่ากินว่ะ
อุ้ยเอาอวดหน่อยอวดก่อนนี่อวดก่อนอวดก่อน อวดหน่อย อ่า นี่พ่อครัวเรา ตำส้มเรียบร้อยทุกคนนี่เรื่อยๆค่ะขอบคุณคร
อืมขอับคุณมากครับ
บ นี่ แซ่บๆเด้อ เดี๋ยวไปกินด้วยครับผม
โอเคเดี๋ยวไลฟ์ขายเสื้อเสร็จเดี๋ยวออกไปนะครับขอบคุณมากครับครูติ๊กกี้อ่า
เออ โหตัวนี้
อ่ะตัวนี้สวยมากเดี๋ยวข้าใส่เองเดี๋ยวขออันนี้แป๊บนึง
อือหือพี่ ทีโทนครับแล้วเป็นซิปหน้าครับ ซิปเต็มๆครับสาย เอ็ม แล้วป้ายนี่
อย่างอย่าง
ป้ายแดงๆครับป้ายระบุ เอ็กซ์ แอล ครับทุกคน
อ่ะเดี๋ยวใส่เอง
แล้วทีโทนแล้วสวยมากตัวนี้โปร่งไหม
อุ้ย ตัวนี้ป้ายแดง
อ่า
ทุกคนบอกเคยบอกไปแล้วนะว่าป้ายแดงอ่ะก็คล้ายๆรถมือที่ออกมาใหม่
เออ ใช่
พี่พีทใช่ใช่พี่พีททำไมอ่ะ
ทำมาแล้วทำมาแล้ว
โอ้เรียบร้อย
อุ้ยพี่พีททำมาแล้ว อ่ะตัวนี้เป็นของนกพี่
เออ
อุ้ยตัวนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคือกลิ่นใหม่อ่ะกลิ่นเสื้อใหม่มากกลิ่นเป็นเสื้อใหม่มากอุ้ยสวยมากเลยนะนี่
อุ้ยสวยอ่ะ ใช่ แล้วดูคอ คอสูงซิปหน้าอือหื
โอ้โห
อ ทีโทนผ้าหัวอุ้ยหล่ออ่ะ
แทนสวยมากเลยว่ะ
คือคือหล่อหล่อจัด
อ่ะตัวนี้ เอฟ เองเลย
อ่า <laughs> มา
เฮ้ยสวยว่ะพี่วันชัยไม่อยู่แล้วพี่
สวยมาก
โอ้โหสวยมาก
คอสูงซิปหน้า
อู้แทนสวยมากจริง
แล้วเป็นนอกอใช่แล้วป้ายแดงด้วย อื
โอ้
ม
คิดแล้วคิดอีก
โอห้าสิบยาวสามสิบคุณประกรณ์คุณจะปล่อยเท่าไหร่ครับ
อู้
เดี๋ยวถ้าไม่ปล่อยก็คุณก็เก็บไว้ครับ
สวยอ่ะอ่ะเก้าเก้าศูนย์พี่
นี่ไม่มีไม่เป็นไรเพราะ
เพราะว่าวันนี้เราส่งฟรีด้วย
เออพาราเก็บพาราเก็บ
อู้สวยจริง
สวยสวยสวยมาก
แต่ถ้ามีตัวนี้ไม่เป็นไรพี่ตัวนี้เก้าเก้าศูนย์ครับเอาไปเลย
ครับผม อ่า พาราพาราอยากเก็บ
เพราะว่าเทคเท่าไหร่ที่ไปเจอที่เซ็นทรัล
ได้ สี่พัน
สี่พัน โอ้ มาไลฟ์นานยังฟอร์ดยังครับเพิ่งมาครับอ่ะถ้าตัวนี้ไม่มีไม่เป็นไรนะพี่ตัวนี้เก้าเก้าศูนย์นะครับใครรับตัวนี้เอาไปเลยครับเก้าเก้าศูนย์
อ่ะ
ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล พี่อุ้ยแต่มันสวยจริง
เก็บเก็บ
เออแต่เนี่ยราคาแบบราคาเก็บนะพี่ตัวนี้สวยมาก
เอ้ยไม่ใช่ราคาขายราคาเก็บ
เออราคาเก็บราคาเก็บ
เออ
เก้าเก้าศูนย์อ่ะถ้ามีใครมีแบบพูดไหมครับมีครับมีเดี๋ยวผมให้ดูอ่ะตัวนี้งั้นผมนับสิบนะครับนับเก้าครับแปดครับเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะงั้นตัวนี้ผมเก็บนะ
มีครับผมมีมี เก้าแปดเจ็ด ห้าสี่สามสองหนึ่งเออ นี่
ตัวนี้ผมเก็บนะมีใครถ้าถ้าอยากได้บอกนะพี่เดี๋ยวผมเอามาให้ดูเก้าเก้าศูนย์นะครับตัวนี้ เอ็กซ์ แอล แล้วเป็นซิปหน้าแบบนี้ด้วยพี่โอ้โหซิปหน้านะพี่แบบเวลาไปไหนก็คือใส่สะดวกสบายมากใส่ง่ายมากอ่ะตัวนี้ขอ้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ได เออ
เนาะใส่ใส่ดูดีเนาะ
ใช่ใช่รอรอ แบบ
แล้วช่วงนี้หาเสื้อแขนยาวใส่แบบนี้ยากละ เพราะว่าโละไปหมดละ อุ้ยสวยว่ะ
สวยสวย
เหมาะข้ามไหม เหมาะข้ามไหมตรงนี้
เหมาะเหมาะเหมาะ
มาเปิดถุงใหม่เลย
ถุงไหวจัดไป
แกะถุงใหม่ที่เพิ่งได้มาเลย
อ่านี่อื้อหื
ในหุ่นเท่าไหร่คะ
อ
เอา
สีน้ำตาลหรือเปล่า
สีน้ำตาลในหุ่นเหรอครับเป็นของผู้หญิงนะพี่แบบทรงผู้หญิงมันจะเล็กๆนิดนึง
อ่า
ขายในราคา เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูครับ
หกเก้าศูนย์ไป
พี่พีทโอนแล้ว
อุ้ยขอบคุณมากครับตอนนี้เราได้ยอดหนึ่งตัวแล้วนะครับทุกคนหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนผมได้ยอดหนึ่งตัวแล้วนะวันนี้ผมขอแค่ประมาณสิบตัวพอ
เออ
หลายวันแล้วแม่ดูไลฟ์ไม่ทันได้ดูวันนี้อ่ะวันนี้แม่ต้องเข้ามา F สักหนึ่งตัวแล้วครับก่อนไปบวชนะพี่เอ้ยก่อนไปบวชนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ไปบวชแล้วก็ไม่ได้ขายแล้วครับเพราะว่าจะมาใส่สลงก็ไลฟ์ก็ไม่ได้นะ
เออต้องจัดสักตัวแล้วแม่ เออ <laughs>
ใส่สบงอย่างเงี้ยอ่ะตัวนี้เป็นของพมนะพี่
เออพอหมอพอหมอ
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบอกเลยว่าร้านเราเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะตัวนี้อยู่ที่ไซส์ L นะพี่
เออสวย
มีปลายทางไหมคะไม่มีปลายทางเลยครับเพราะว่าผมเคยส่งไปประมาณ
ไม่มีเลยครับผม
เคยส่งหมูตอนนั้นอะประมาณยี่สิบกว่าออเดอร์แล้วมันตีกลับมาประมาณหกอะทุกคน
อ่า ใช่ อ่า
มันแบบมันไม่ได้เลยครับ แล้วหมูมันก็แบบมีปัญหา ผมก็เลยอ่ะกลัวมีปัญหาก็เลยยังไม่มีปลายทางนะครับอ่ะงั้นตัวนี้นะครับเป็นของพมไซส์ L ครับอ่ะ
อ่า อ่า สี่แปดยาวยี่สิบเก้ากับคอสูงมาใหม่มาก
ใครรับตัวนี้พี่เอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์พอ
หกเก้าศูนย์เรื่องเงียบครับผม
เอาไปราคานี้พอพี่
สวยมาก
พิมพ์ชื่อตามด้วยพารามาได้เลยครับจบๆเลย
อาเชฟอาเชฟปาล์มรีวิวหน่อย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 
โอ้ยพี่ปาทำกับข้าวน่ากินมากเลยอ่ะ
นี
เดี๋ยวผม
ร้อนๆเลยอ่ะ
่
ผัดคะน้าดูดูควันร้อน
หอม
อีกอันหนึ่ง
น่า
เลยโอ้โ
จะหกแล้วอีกอัน
กินมาก
ห
หนึ่งจะหกแล้วเออ
เออ
อันนี้นี่ครับผมเมนูหมูหวานแล้วผัดคะน้าครับผม
โอ้ยอื
อ่า
อ่าเจอเลยเจอ
ม
เดี๋ยวขอไปกินครับ
เลย
อ่า
เดี๋ยวขอขายก่อน เดี๋ยวขอขายก่อนนะพี่ปาเดี๋ยวตามไปอ่ะตัวนี้ใครรับนะครับเอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์พิมพ์ชื่อตามด้วยพารามาเลยครับ
หกเก้าศูนย์พี่ ใหม่มากโนนี่ครับเชือกยังใหม่ไม่มีถลอกครับบิ๊กโลโก้
ใหม่มาก ใช่พี่มันใหม่มากจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ
อือ
มันใหม่มาก นี่
ใหม่กริบกริบ
ใหม่กริบเลยพี่
กริบสี่แปดยาวยี่สิบเก้าพาโมบิ๊กโลโก้
หิวเลย ตัวนี้ใครรับเอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์พิมพ์ชื่อตามด้วยพารามาเลยนะครับของเราเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เออเรื่องเงียบ อ่ะ เปิดประมงไหมประมงไหม
เอามุงเหรอ
อ่ะลองไหม
กลัวมันจะไม่ได้ทุนคืนนะสิ
เออไม่เป็นไรลองมาเห็นเงียบๆกันกระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย
อ่ะกระตุ้นหน่อยก็ได้อ่ะตัวนี้พี่
อ่า
แม่ F ไม่เป็นเดี๋ยวให้ลูกชายสอนให้ก็คือถ้าจะเอาตัวนี้ครับเดี๋ยวพิมพ์ชื่อตามด้วยราคามาได้
อ๋อ ผ่าอ่า
แล้วก็ส่งไปทางนี้ครับ ไอดี
นี
ที่ผมปัก่ให้เรียบร้อยแล้วแอปเขียวครับตรงนี้
นั่นแหละครับผม
แอปสีเขียว L I N E ใช่ไหม เออ L I N E ครับ
น้องเขียว
สระไอแม้ว่าลายรอลิงนอหนูกะ
อ่าใช่
น้องเขียวน้องเขียว
ตัวนี้สวยมากเลยนะถ้าให้ลูกชายใส่ก็เท่หรือว่าจะใส่ก็เท่เพราะว่า
เออ ใช่
คนที่มีอายุซื้อใส่ไปก็คือเด็กเลยเออ
เออ
ไลฟ์นานหรือยังครับเพิ่งมาครับผมเพิ่งมาเพิ่งได้หนึ่งตัวครับ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมา เออ
เจ๊ปอเฮ้ยสวัสดีครับเจ๊ปอ
เออ
ขอไซส์ใหญ่ประกรณ์ได้เลยครับเดี๋ยวผมหาให้อ่ะตัวนี้ใครรับผมเปิดประมงก็ได้เปิดประมงที่สามศูนย์ศูนย์ครับอ่ะพิมพ์ชื่อตามด้วยพารามาเลยครับ
เออจัดไปครับผม เออบิดครั้งละสองศูนย์ครับผม
ปิดดวงไปเลยครับหกเก้าศูนย์วันนี้เราส่งฟรีนะครับวันนี้เราส่งฟรี
หกเก้าศูนย์
เอาไปหกเก้าศูนย์ครับวันนี้ผ้าร่มเราเยอะมากเพราะช่วงนี้หน้าร้อนอ่ะครูติ๊กกี้สามศูนย์ศูนย์นะครับผม
หกเก้าศูนย์เรื่องเงียบใช่ เออมา
โอ้
มามา
ย
สามศูนย์ศูนย์มาแล้ว
ครูติ๊กครูติ๊ก
มีต่อไปสามสี่ศูนย์ครับราคาดีมากเอ้ยสี่ศูนย์ศูนย์มา
สิบสองขอรถแห่อ่ะเจี๊ยบพี่เจี๊ยบสี่ร้อยครับผม สิบสองขอรถแห่มันๆนะพี่แทนเตรียมเลยครับเตรียมเลย
เออ เฮ้ยเฮียเฮียเฮียเฮ้ย
มีเสื้องาน
อ่ะ
เออ
ฮะ
มีเสื้องานไหม
มีเสื้องานแต่ว่าไม่รู้ว่าจะถึงเพื่อนหรือเปล่า
เออไม่เป็นไรครับผม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้อีกทีหนึ่ง อ่ะพี่เจี๊ยบสี่ศูนย์ศูนย์ครับผมอ่ะ
ราคานี้หวานกรุบครับ
ราคานี้หวานมากเลยพี่
ขอไปต่อ
หวานกรุบหวาน
คือ
ขอไป
กรุบ
มันใหม่มากเลยนะคือมันแบบสภาพมือหนึ่งได้เลยอ่ะตัวเนี้
ต่อ
เออ
ยจริงๆ
เอ้ยกระดิ่งกระดิ่งเราอยู่ไหนวะ
กริ๊ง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 
กระดิ่งมันพังละ สี่ศูนย์ศูนย์บิดครั้งละยี่สิบบาทนะบิดครั้งละยี่สิบ
อ่าบีต่อไปสี่สองศูนย์นะพี่
บิดต่อไปก็สี่สองศูนย์ครับ
ส่งฟรี
อ่า
ส่งฟรีย้ำว่าส่งฟรีนะวันนี้ ใครที่ได้ไปบอกเลยไม่ต้องเสียค่าส่งครับ
สี่ร้อยแล้วพี่เจี๊ยบอ่านยัง
อ่า
อ่านแล้วอ่านแล้วสี่ร้อยสี่ร้อยโอ้โหราคา
อือหือ
ราคาเบามากเลยนะทั้งที่เอ้ยตัวนี้แบบมือแบบ
เบามาก กริบกริบ
กริบมากพูดเลยว่ากริบมากจริงๆคือใหม่กริบ
กริบมากอ่า อ่า สี่ศูนย์ศูนย์พี่เจี๊ยบ
อ่ะสี่ห้าศูนย์ครับ
สี่ห้าศู
เดี๋ยวพิมพ์ชื่อให้ผมหน่อยนะครับ
นย์
จัดไป
อ่ะสี่สองเก้าไม่ทันนะครับสี่สองเก้าไม่ได้นะครับครูติ๊กไม่ได้นะเจอกันงานบวชจัมโบ้นะครับครู
สี่สองศูนย์ไม่ทันนะครับเนี่ยสี่ห้าศูนย์ เออ
เดี๋ยวฟอร์ดจะให้ครูติ๊กถ่ายวิดีโอทั้งวันเลย
พี่เจี๊ยบห้าร้อยอันนับสิบครับผมมาเลย
เอามา
อ่ะอีกนิดหนึ่งอ่ะขออีกนิดนึงมีใครให้เพิ่มมากกว่านี้ไหมอ่ะ
อ่า กระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย
นิดนึงนะเพราะว่าห้าร้อยนี้คือแบบคุ้มนะพี่ปกติพูม่าตัวนี้เอ้ยพามูตัวเนี้ยราคาในช็อปคือไม่ถูกเลยนะแล้วสภาพแบบมือหนึ่งเลยตัวเนี้ยคือมันใหม่มากเลยนะ
อ๋อ โนนี่โนนี่
เสื้อให้
เนื้อผ้ามันดีอ่ะ
เสื้อให้ได้ อะไรนะครับเสื้อให้ได้พ่อค้าครับครับ
อ่า อ่า
เสื้อให้ได้พ่อค้าครับครับ
อ่าลองพิมพ์มาดูนะพี่ ลองพิมพ์มาดูครับ
<laughs> อ่ะตัวนี้ห้าร้อยครับตัวนี้อยู่ที่ห้าศูนย์ศูนย์ครับ
อ่า
ห้าศูนย์ศูนย์ แพตตี้ I love ก็อตเซเว่น F พ่อค้าเอ
เออ ห้าสองศูนย์เตือนใจเตือนใจ
อ ล่าสุดเป็นแบบเพื่อนกันแล้วเตือนใจเออพี่เตือนใจครับอ่ะพี่เตือนใจห้าสองศูนย์นับสิบครับผม
อ่า ขอโทษขอโทษครับ เออ นับเก้า
นับแปดครับ
นับเจ็ด
นับหกครับ
นับห้า
สี่ครับ
นับสาม
นับสองครับอ่ะห้าหกศูนย์ครับผ้ม
ห้า โอ พี่เจี๊ยบเดือดเดือดเดือดอ่ะ
วันนี้ผมขอคนละหนึ่งตัวครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนถ้าผมขายได้หนึ่งพันตัวก็โอเคจบเลย
เออ เออ พี่เจี๊ยบ
เลย
เสื้อมีไม่ถึง
เชื่อมีไม่ถึงมีประมาณไม่กี่
พี่เจี๊ยบเท่าไหร่
ห้าหกศูนย์ครับพี่เจี๊ยบนับสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ครับอ่ะพี่เจี๊ยบแคปแล้วกดหนึ่งมาให้ผมหน่อยครับ
ห้าหกศูนย์ แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเออ พารามาก่อนเลขหนึ่งไปต่อนะครับ
อืมพอดีเลยเนี่ยใกล้จะบวชแล้วมาช่วยกันนะ
เออ
ทุกคนแล้วเสื้อแบบบอกเลยว่ามันแบบโหถ้า
จึ้งๆทั้งนั้น
ถ้าไม่จึ้งผมไม่เอามาขายนะจริงรับรองรับประกันเลยแฟนแพรรี่รับประกันเลยเออ่
เออ นี
พี่เจี๊ยบขอบคุณมากครับเดี๋ยวพี่พี่เจี๊ยบส่งรูปไปทางนี้นะ
เออ
พี่เจี๊ยบส่งรูปไปทางนี้นะครับผมโอเค
ตัว ตัวไปต่อตัวไปต่อ
อ่าตัวต่อไปครับมีคนขอสายใหญ่มาแล้ว
อ่ามีคนขอไซส์ใหญ่แล้วบอกเลยว่าเป็นของผ้าร่มนะพี่ตัวนี้นะ
สวยมาก อือแล้วทิศหน้า
อู้ใหม่มาก
ไม่เกินไม่เกิน
ใหม่มากจริงๆทุกคนหาแบบนี้ยากนะ
ไม่เกินไม่เกิน
หายากมากจริงๆนะทุกคนถ้าอ่ะให้เข้าไปดูในช็อปว่าราคาเท่าไหร่แล้วตัวเนี้ยแบบ
เออ
จึ้งจริง
กริบ
พี่ดูนะ
ไม่มีถลอก
ไม่มีถลอกแล้วของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่อยู่ครบครับตัวนี้เป็นไซส์อะไรพี่แทน
ใส่ L
ไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ
เอ็กซ์ แอล ครับตัวนี้
นี่ห้าสิบยาวสามสิบครับ
เอ็กซ์ แอล นี่
อุปกรณ์ครบเอกสารครบครับ
เนี่ยอุปกรณ์อยู่ครบเอกสารอยู่ครบพี่สามารถเช็คได้เลยว่าเป็นของแท้
ใช่
เอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับมีใบเกิดครับมี
อ
อืม
ใบเกิดครับ
นี
มีใบเกิดใ
ตัวนี้
่
ช่
ร้านเรามีใบเกิดทุกทุกตัวฮะ
อ่า
เออ
มี เอ็ม ไหมครับมีครับ
มีมีครับมี
เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลย
มีครับ
ถ้าเป็นคนก็คือเรียกใบเกิดถ้าเป็นเสื้อก็คือ
ครับผม
อืม
แท็กเออ
ถ้าเป็นรถก็คือแบบ
อัน
ทะเบียนเล่มเล่มเล่ม
อันเล่ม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 
เออ
อ่า
เออ
อ่ะตัวนี้เป็นแถบอรดอ
อืมใช่แล้วไล่สีด้วยนะ
ไล่สีเป็นทั้งแดงส้ม
เออ อ
ส้มแดงส้มส้ม
ืม
แดงส้มแสดงี้ดีให้มันให้มันแตกต่างกันหน่อย
แดงส้มแสดอ่ะได้ได้ได้
เออ
แดงส้มส้มมันยังไงมันเหมือนเดิมมันเนี่ย
อ่ะรู้ไหมทุกคนที่สีส้มอ่ะใส่ขึ้นเพราะอะไร ใส่แล้วมันแบบมันสว่างมันทำให้หน้าสว่างเหมือนผม
เออ
ไม่เคย
พี่แทนอ่ะเออ
F ของเลยมีคนบอก
ทักก่อนนะ
ไม่เคย F ของเลยอ่ะต้องลองสักครั้งครับ ใส่ชื่อตามด้วยพารามาให้ผมครับพาราก็คือราคา
อยากได้นะครับผมก็ต้อง F นะครับผมอ่า
ทักก่อนนะโอเคครับได้ครับ
อ่าโหสวยมาก
F แล้วไงต่อพี่ฟอร์ดอธิบายพี่หน่อย
อยากได้ โอนทางไหนเออนี่ครับ เดี๋ยวทักไปทางนี้นะครับ
อ่า
เดี๋ยวผมจะมีแอดมินคอยตอบนะครับ
อ่
เออ
แอดมินของเราตรงนี้เลย
า
เป็นแอปเขียวนะครับพิมพ์ไปไม่ต้องมีแอดนะครับอ่ะตัวนี้นะครับเป็
น้องน้องน้ำเขียวน้ำเขียว
คม
นอรดอไซส์ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้อรดอไซส์ L ใครรับตัวนี้นะครับ รับไปเลยในราคา หกเก้าศูนย์พอพี่ราคานี้พอไม่ขายแพงกว่านี้แล้ว
สวยมาก โอ้โห ใหม่กริบแล้วหัวซิปหัวซิปไม่มีถลอกอ่ะ
ตัวนี้สวยมาก
ไม่ถลอกพี่อื้อหือใหม่มากกองแพงดีได
ไหนหมุนตัวโชว์หน่อยหมุนตัวโช้ว์สวยครับผม
ตัวนี้สวยจริงแล้วสว่างมากนะ
อ่
ใช่
ครับทุกคนเอาไป
ครับผม
า
ในราคา หกเก้าศูนย์ พอ
อกห้าสิบยาวสามสิบครับ เอ็กซ์ แอล ครับ
หกเก้าศูนย์ ราคานี้นะ อาร์ อดดของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เป็นของปักนะครับ
แล้วแถบพี่แล้วงานปาก ใช่
รอ M รอ
เป็นปักนะ
M พี่แทนไหนมี M ไหม
สวยมากจัดไปครับเอ็มมีครับมี
รอ M ได้มี M มีมีมี แล้วตัวนี้เป็นผ้าร่มนะครับซิปหน้าแบบนี้เลย ใส่ออกกำลังกายเท่ๆได้
นี่เท่มาก
วิ่งบนลู่วิ่งได้แบบนี้เลย
แต่งตัว feel วินเทจก็หล่อเนี่ย
สวย อืม แต่งตัว
ขากระบอกจบเลย
feel vintage ก็ดีเลย แล้วอดดเป็นของที่แบบ เออ คนใส่เยอะมากจริง
ใช่ ใครๆก็รู้จัก
มามาขอ present ตัวนี้ก่อน
ๆฟอร์ดเตรียมงานบวชวันไหนลูกนี่แหละครับ เดี๋ยวผมขายเสื้อเสร็จประมาณประมาณเสร็จวันที่ห้าเดี๋ยวผมก็จะลงไปช่วยแม่จัดการแล้ว
เออ ได
แล้วก็ไป้ถ่ายรูปเหรียญรูปอะไรไว้ให้เรียบร้อยที่แม่แม่ เอฟ ซี ส่งมาให้เยอะเลย ใช่ครับ อ่ะ ตัวนี้ใครรับนะครับ ของอรดตัวนี้เอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์พี่
สวยมาก หกเก้าศูนย์ที่สวย
ราคานี้จริงๆแบบ
สวยจริงนะ
ต่ำกว่านี้ก็
ใช่
ไม่ได้แล้วอ่ะ
แล้วซิปหน้าคอสูงแล้วสภาพคือแบบกริบ
ใช่
อืมใช
กริบค่รับผม
กริบมาก
อื
รอ
เอ็กซ์ แอล นะ
ม
รอ M ครับพี่คนหล่อ
อ่าได้ครับได้อ่าถ้าตัวนี้ไม่มีผมเปิดประมูลก็ได้
จัดไปครับผม
อ่ะเปิดประมูลที่สามศูนย์ศูนย์
อ่ะ สามศูนย์ศูนย์ไปกันครับขอมันมันขอมันมัน
ไป อ่ะลุยเปิดมาให้หน่อย
คุ้มเลยนะ
เออ
เปิดมาให้หน่อย
ขอมันมัดขอออกมาเป็นหนักๆเลยครับผม
จริงพี่ แล้วแล้วราคาไม่ถึงทุนเลย
ใช่
อืม
สวยมากแล้วเปิดตังค์คุณนะทุกคน
ถ้าครับทหารครับ วันที่แปดครับ
เออ
เกณฑ์อ่ะตัวนี้นะ อยู่เปิดประมูลประมูลที่สามศูนย์ศูนย์ครับ
ที่ อ่า
เปิดประมูลที่สามศูนย์ศูนย์นะ
บิดแรกสามสองศูนย์นะครับ
ใครอยากได้ก็กฎของเราคือใส่ชื่อตามด้วยราคามาเลย
เออ
ถ้าคุณ F ได้นะครับ ผมจะให้คุณแคปแล้วกดหนึ่งครับผม
อ่าแล้วไงต่อครับ
เอ่ออันเสื้อเสื้อตัวนั้นก็จะเป็นของคุณแล้ว แล้วก็ส่งรูปไปตรงนี้ครับผม
นี
อ่า
นี่พอขาห่ล่ออ่ะตัวนี้ถ้ามีผมจะลงนะนับอ่ะ
สี่
สี่ศูนย์ศู
สี่ศูนย์ศูนย์พี่หน่อยพี่
พี่น้อยพี่หน่อยพี่หน่อยอ่
นย์
หน่อย
อื
า
มคุ้มคุ้มคุ้มจริง
พี่หน่อยพี่คุ้มจริง คือเสื้อมันสวยมากจริง
ขอบคุณครั
แล้วข้างในนะ
บ
บอกเลยว่ามันไม่ร้อนเลยพี่ข้างในมันเป็นแบบนี้นะครับ
ๆใช่
ผ้าที่แบบเป็นรูเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ้ตะข่าย
ระบาย
อ่
ระบาย
อากาศ
าใช
อากาศ
่
ไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับตัวนี้
สี่ห้าศูนย์มาแล้วพี่ฟอร์ด
เออ มา
สี่ห้าศูนย์ครับพี่มาแล้วครับ
พี่เบลขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเดือดเดือดขอเดือดเดือด
อ่ะผมให้ดูนะว่าข้างในอ่ะก็คือใหม่แบบ ใหม่มากแล้วตัวนี้นะดูนะโอ้ยโทษพี่ปาล์มมันเป็นรูระบายอากาศแบบนี้อย่างดีเลยอ่าใส่แล้วมันเสียวมากเอ้ยใส่แล้วมัน
มันใหม่อ่ะนี่ นี่ใส่สบายมาก เออ เอ้ย
อ่ะมาแล้วอยู่ที่พี่เจี๊ยบห้าศูนย์
โอ้โห อ่ะพี่
เอ
ศูนย์
เจี๊ยบห้าศูนย์ศูนย์ค้รับผม
ยเจี๊ยบเดือดเจี๊ยบเดือดวันนี้เจี๊ยบเดือด
พี่เจี๊ยบเดือดจริงอ่ะ
เออ
พี่แอนบีขั้นต่ำของเรามันขั้นต่ำยี่สิบบาทนะครับอ่า
บอกวันนี้ ขั้นต่ำยี่สิบครับขั้นต่ำยี่สิบอ่ะตอนนี้ห้าศูนย์ศูนย์อยู่ที่พี่เจี๊ยบนะครับ
ขั้นต่ำหนึ่งใบเขียวนะครับ
อืมขั้นต่ำหนึ่งใบหนึ่งใบ
เอา
ถูกแล้วถูกแล้วนี่คัดคัดสับสน
เอ้ ย อ่า
อ่ะถ้าใครใส่มาเพิ่มเป็นห้าสองศูนย์ผมจะนับให้เลยนะ
เออ
มีไหมครับมีไหมครับ
มา
มีไหมมีไหม
แต่บอกเลยนะว่าได้ไปก็คือคุ้มคุ้มมากจริงๆเออเก่าส่ง
เก่าส่งคืน
อ่า
คืนเลยอ่ะตัวนี้สวยจริง
สวยมาก
คือเสื้อที่มารอบนี้ก็คือเสื้อใหม่หมดเลยนะ
ใช่มันแบบ
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่าแบบมันใหม่มาก
มันจึ้งอ่ะมันจึ้งอ่ะ
อ่าแล้วดูนะ ของใหม่หมดเลยทุกคนใหม่มากจริงเนี่ย
เออ
อ่ะพี่เจี๊ยบห้าศูนย์ศูนย์ไป
มีอีกเพียบ
อ่ะเริ่มนับเลยป่ะ
สิบครับผม
อ่า
มาพี่เจี๊ยบนับ
สิบครับ
เก้าครับ
แปดครับ
เจ็ดครับ
หกครับ
ห้าครับ
สี่พี่
สามครับ
สองครับ
หนึ่งครับผมเ
อ่ะศูนย์ครับผม
อือหืออ่ะมาพี่โยมาพี่โยหกเก้าศูนย์
ออ
อ่ะพี่โยหกเก้าศูนย์ปิดเลยครับพี่โยแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับ
ราคามา อ่ะปิดเลยครับ โอเคขอบคุณพี่โยด้วยครับ
พี่บอกนะพี่จะได้โอนสองตัวเลยค่ะโอเคครับถ้า
โอ้โห
เออ
วันนี้อยากได้กี่ตัวเดี๋ยวรอโอนทีเดียวเลยก็ได้ครับแต่ว่าส่งรูปมาให้ผมก่อนก็ได้
อ่ะพี่เจี๊ยบไม่ทันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นับถึงสิบแล้วเราจะให้แคปหน้าจอแล้วกดเลขหนึ่งนะครับผมแต่ละ
อ่า อ่ากฎกติกาก็คือเป็นอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่าผมผมใส่ราคาแล้วทีนี้ราคามาก่อนเลขหนึ่งอะครับก็จะให้คนต่อไปนะครับต้องเราต้องแคปแล้วกดหนึ่งมาให้ทันก่อนที่ราคาจะขึ้นอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อันนี้ก็อันนี้ก็คือ
เออ
เออใช่ใช่
อธิบายง่ายๆว่า พี่โยปาดนะครับผมอ่าพี่โยปาด
อ่าพี่โยปาดก็คือแบบ เป็นนางปาดเลยเอ
อ่า
เออ
อ
ใช่ครับผม
สีผมปาล์มสวย
อ่า
เอ
อ่ะ
ขอบคุณ
อ
ทุกคนถ้าอยากให้ผมทำสี
ครับขอบคุณครับ
สีอะไรดีในใจผมคิดตอนนี้คือสีแดงเพราะว่าไปจับ
นี่
เฮ้ย
ไปจับใบแดงจะได้ไม่โดนใบแดงเพราะ
เอ
ไม่
ว่ามันมีสีแดงอยู่
อ
ไม่แน่ไม่แนะนำไม่แนะนำ
ในตัวแล้ว
เออ
แบบเนี้ยแก้เคล็ดมักจะโดนเคล็ดเล่นน่ะใช่ใช่
จริงเหรอ เอาเหรอ อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราไปสีเขียวอ่ะเขียวนีออน
อ่ะ
อ่ะ
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่อะ
หรือว่าเราจะทำสีส้มเพราะไหนๆเราจะบวชแล้วแล้วก็ตัดออกเลย
เตรียมแฟชั่นเกณฑ์ทหารด้วยนะ
เฮ้ย
เออนั่นดิ
ต้องเตรียมแฟชั่นด้วยนะ
เขาบอกว่า
อ่ะอยากให้ทำสีอะไรบอกมาครับ
สี สีสีน้ำตาลเนี่ย
อ่ะพี่โยแคปเรียบร้อยแล้วพี่แทน
ขอบคุณคร
แบบว่า
ขอบคุณมากคร
อะไรนะ
ับ
ับ
ทหารทหารทหารบินอ่ะทหารอากาศเขาต้องมาเรียบร้อยไงกรมทหารอากาศได้นี่ตัวสูงๆอันนี้
อ่ะ อ๋อ สรุปไม่ต้องทำ
เออ
ไปขอย่านาค ไปขอไปขออย่านาคไปขออย่านาค
ไปขอพญานาคงี้หรือเปล่าเป็นไม่รู้ไม่รู้
อ๋อสีเขียวเหรอ
<laughs>
ถามพี่แพรรี่ เราจะทำเซอร์ไพรส์พี่แพรรี่ให้พี่แพรรี่มาด่าเรากันเธอไปทำสีผมอะไรเนี่ย
นี่
เดี๋ยวนึกออกเลยเป็นอะไร
ไม่ ก็ค่อยค่อยวันวันวันนี้ก็ได้
ไม่เซอร์ไพรส์ละ
เออเซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
ไม่ฟอร์ด
ไม่เซอร์ไพรส์ละ
ฮะ
ฟอร์ดก็